วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวโดยเฉพาะเรื่องราวของพี่ลุลา กันยารัตน์ที่เราเคยอัปเดตไปบ้างแล้วเนาะ
ค่ะคือคุณผู้ชมเดียเคยรายงานเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ
เออ
ในข่าวเย็นช่องวัน คืออยู่ๆเนี่ยพี่ลุลาเนี่ยนะคะ คือเรียกได้ว่าจริงๆก็เป็นนักร้องที่ติดลมบนแล้วนะ
ใช
ทุกค่นรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับผลงานของเธอก็เป็นที่พิสูจน์กันแล้วด้วย ว่าเอ้ยผลงานดีมีคุณภาพ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ครับผม
ร่ายยาวระบายความในใจคุณผู้ชมขาใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองเกี่ยวกับการทำงานในวงการเพลงตลอด
อืม
สิบ ปีที่ผ่านมา
เออว่าเจอคำวิพากษ์วิจารณ์จากโซเชียลมีเดีย
อืม
ถึงเสียงร้องเพลงของเธอนะฮะแล้วก็ตัวเธอเองด้วยบางครั้งมีการเปรียบเทียบกันด้วยเนี่ยนะครับแล้วเธอเนี่ยทิ้งท้ายในโพสต์นั้นบอกว่าถ้าเลิกทำเพลงชีวิตคงมีความสุขกว่านี้
ค่ะ อุ๊ยแรงอ่ะ
งานนี้ก็เลยทำเอาหลายคนเนี่ยเห็นโพสต์นี้ปุ๊บตกใจไปตามกันว่าเอ๊ะอะไรกันทำให้เธอโพสต์แบบนี้ออกมา
ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมขาเรามีโอกาสได้เจอกับพี่ลุลา คือเรียกได้ว่านักข่าวมาเป็นกองทัพเลยอะรีบคว้าตัวพี่ลุลามาสอบถามถึงเรื่องดังกล่าวเลยว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดเป็นยังไงทำไมถึงต้องโพสต์แบบนั้นอะไปฟังกันเลยค่ะ
ครับ อืม
ทุกวันนี้เลยอะมันยังมีคอมเมนต์ที่พูดถึงแบบเสียงเลยอะเราเลยรู้สึกว่าแบบยังไม่ชินอีกเหรอรู้สึกว่าเออสิบปีแล้วไม่เป็นไรขอขอสักโพสต์หนึ่งละกันเราน่าจะเครียดเครียดจนแบบไม่สามารถเก็บเอาไว้อะก็เลยคิดว่าบอกบอกให้เขาเข้าใจดีกว่าเวลาเราออกเพลงใหม่ๆอ่ะมันมักจะมีคอมเมนต์ที่พูดว่าเพลงนี้ถ้าเกิดให้คนนั้นคนนี้คนนั้นน่ะร้องอ่ะน่าจะเพราะเราก็เลยแบบก็ก็มันของเราไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเครียด
เออคือเอาจริงคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้นะจริงๆเดียอยากให้มองอย่างนี้ค่ะว่าแต่ละคนมีสไตล์ที่ต่างกัน
อืม ฮะ ครับผม
ออฟเองก็เคยมีเพลงของตัวเองอายกตัวอย่างออฟคุณลองร้องเพลงของคุณ
หลับตาก็รู้แล้วว่าเธอมีท่าทีนอกใจ
เออกับเดียหลับตาก็รู้แล้วว่าจะมีคือมันก็เป็นเสียงผู้หญิงมันก็เป็นสไตล์ที่ต่างกันคือกำลัง่จะบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมที่ยกตัวอย่างร้องเพลงอะไรให้ฟังเนี้ยคือในเพลงเพลงเดียวอ่ะต่างคนร้องมันก็ไม่เหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นสไตล์ของแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับความชอบ
ใช อืม ถูกต้อง คือมันเอามาเทียบเทียบกันไม่ได้บางทีอ่ะ
อ่ะ ใช่แล้วจะบอกเลยนะว่าจริงๆสไตล์อย่างพี่ลุลาในเมืองไทยอ่ะหายากนะ
คือถ้าเรานึกถึงนักร้องอารมณ์แบบร้องเพลงสบายๆบอสซ่าบอสซ่าอย่างเงี้ยทุกคนก็
เออ
ลุลา
ถูกต้อง
ลุลาลุลาลุลาทะเลสีดำอย่างนี้
เออคือเขามีเอกลักษณ์ของเขาและโดยเฉพาะนะคุณผู้ชมเดียเชื่อว่าอ่านหลายๆคนอาจจะไปเห็นว่าเขาเนี่ยไปร้องคู่อย่างในการประกวดเวทีหลายๆเวทีหรืออะอย่างล่าสุดอย่างท็อปวันตัวจริงชิงหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ที่พี่ลุลาเนี่ยเขาไปร้องเนี่ยนะคะอันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครดูสังเกตได้เลยว่านี่คือการร้องเพื่อช่วยดันให้ผู้เข้าประกวดตรงนั้นได้เปล่งพลังเสียงของตัวเอง
อืม ครับ ได้โชว์ศักยภาพ
ให้คนทางบ้านได้เห็นเลยว่าเออเขากำลังจะดันหรือว่ากำลังจะช่วยน้องในลายประสานพี่ลุลาคือเหมือนแบบร้องในการส่งในการช่วยด้วยซ้ำอ่ะ
อืม เอ
โอ
อนี่หลายคน้ที่วิพากษ์วิจารณ์ก็เพลาๆหน่อยนะฮะเข้าใจนิด่นึงว่าเออการที่ร้องเพลงเนี่ยมันไม่ได้มีการที่ต้องโชว์พลังอย่างเดียว
ใช ใช่
พ่นไฟอย่างเดียวมันมีหลายแบบหลายแนวนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะหมดกำลังใจทำเพลงกันซะเปล่าๆ
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับ